งปุ๊
หวงถังอีก
ถึงถัง
โอ้โดนแล้วดูดู
เอาตาวีไปไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับรุ่นไปคิริมา Sukhothai พี่น้องเจ้าไป
นาทีอันนั้นปลาเบอะ โอ้โหปลาตรงนู้นโดนให้เป็นแซ่เลยนู่นนี่ มาโดดโชว์เนี่ย
ยังมีโดดเยอะ อันนี้2เส้นครึ่ง8ศอก2เส้นครึ่ง N20 พี่น้อง
มาแล้ว
2ตัวพี่น้อง มันยกกันนี่พี่น้องอันนี้ก็ที่เป็นที่ประเบอร์ครับ
เสียงเรา
ครับเสียงอะไรมันยกนะ
โอ้ยไปหมด โอ้ยโดนไปหมดเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหดูของเราไหม
ออกหมด
ยืนมั่นๆเลย ทะลุไปหมด โอ้นี่ ถ่ายมาเบอร์แล้วมีแต่ตัวใหญ่
โดดโดด ลงมาสิ เมียจะบินมายกดู
โดดแล้วโดดแล้ว
ตัวนั้นมันยอมมาเลยนะโอ้ยอินี่มีก็ตัวโตน่ะ
โอ้ยกระเด็นเลย เขย่าแรงไปหน่อย
เอายก
พอหลุมหวางมันปัก
หลงแตก เอาโดด
โดดแล้ว
โดด
เอาไป
ยัง
โอ้โอ้โอ้ย
นะฟองอย่างนั้นนะโอ้โหมันทำให้ย้อนนักเนอะ
ฟองขยะไอ้ฟองขี้กันนั่นน่ะ
ฟองอากาศมันเดี๋ยวมันติวจะนั้น นะคะไงก็ได้ปลา
ข้ามมา
โดด
ข้ามมาหลองงัด
โอ
ไว้ไม่ตัวโตโดดแล้วเดี๋ยว
้ โหฝูงนี้ดูฝูงนี้
เอา
ประเทศจะเอาไปซื้อข้าวไปส่งเขานี่นะ
เอาจะ
ข้ามมา
ให้เขาข้ามไปเจ้าอะ
ลองดูดิว่าจะงัดได้ไหม
ไอ้ตัวที่ดำมันไม่ยอมออก
เอาหุ้ม ได้แล้วได้แล้วได้ตัวนึง
โดดแล้ว
ไปตะวีไปเขาไปนานเขาไปนาน
เอ๊ะตัวโตเด้อ นี่นะเอาข้าวไปส่งเขา
โอ้ยโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวตัวน่ะตัวเล็กเยอะจัง ตัวแค่สองตัว
มันนั้นมันลำบากไอ้ตอนลงมันตีนี่แหละ
แห้งไปยกที่นาเทียม
เออ
เอาปลาไปทอด
ตะเวสาวเนี่ยหยอมาอย่างนี้แหละ แล้วก็พักที่นี่ลงไป เนี่ย จับนี่ไว้แล้วก็ดึง แน่เห็นไหม
เอาโดด โดดโดด
โดดดู โดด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 
ตัวโตมีมังมันนะ
มี นั่นไง โอ้
เอาโดดหมด
ยฝั่งนู้นเอามั่ง เออข้ามไป
นั่นน่ะมีสองตัว
ของกองไว้นั่นก็ได้
นั่นเนิบมันก็ได้แต่วิ มึงมีอะไรหมอสายหมอ
นี่เอาถุงไปอยู่
หมอมีที่เทอะ
เออ
หมอมีน้ำมา
ต่อถุงโดดอะ
แพ้เลยน่ะ
ก็ตก
โดดที่ละโดด
โดด
โดดแล้วโดดแล้ว
แต่เหลือมันอ่ะมันจะไม่มีเหลือว่าเหลือ
เหลือ นั่นดิ
นะไม่ไหวเลยนะเบ้อ
ฮะ
ถ้า2 เซนนะไม่ไหวเลยเนี่ย
โอ้แต่2 เซนก็ได้หมดเลย ต้มละกิโลเลยเถอะ
จุฬาทำสิ
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
ตอนทำมาแล้วแล้วมันจะเละตามตูดเลยนะ
ใช่
ใช่
โดดสิละโดด
หาปลา ปลาตกขึ้น เดี๋ยว เอาอยู่นู่นออกก่อน
ติด หัวลายทรายอยู่เขย่า อุ่นตัวนั้นไม่ออกมาว่า
เอา
ออกมาติดยอมาเบิร์นะเด้
เดี๋ยวทำเฮ้
มาติดยอมาเบอร์น้อย งับอยู่นั่นแหละไม่ยอมมา
ที่แก้เนี่ยคือเวลามีปลามัน มันจะลิ้นนั่นนี่แล้วมันโดด เพราะโอ้ยห่วงไปเลย ถังกู้ถังกู้
หวงถังอีก
ถึงถังเอ้าเอา
โอ้โดนแล้วโด
เอาเอา
ดู
เอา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 ตะวีไปไวๆ เนี่ยปลาทั้งอยากจะโนมตรงนี้ยอไม่ต้องว่าปลาผัวจะไปกินหรอก ปลาให้ยกก็ยกไปเถอะ งัดเร็วๆตะวี ปลาไม่ได้งัดแหลงงัก มันอยากออกแล้วก็
เอาโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว เอาโดด ได้หลายตัวอยู่
เอาลองตะวีดิ หมานหมานหมาน
เอาหันมาทางหน้าสิ เอาลองดูนู่นไปอยู่ฝั่งนู้นละ
นี่ป้า
โดดแล
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
้ว
งานเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ 3-4 ตัวพี่น้อง
ข้ามมาอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ยก มองอาชีพครับผม
เอาของเบอร์โดดแล้วเอาโดด
เมื่อกี้นอนไม้จะ
โอ้ยได้ปลาอะไรตัวยาวด้วย
ที่ดาบหลัง
ดาบลาว ไปแปบมาแล้ว
ใช่ใช่ <laughs> ที่แผลไปแล้ว
<laughs> ก็เรียกได้ทั้งสองอย่าง
ใช่เขาไม่สองคือ
เออนั่นค่อยๆ
เออนะ
อันยกพี่น้อง
ลองดู
เอาโดดโดด โดด
ถึงแล้วป้าถึงแล้ว
มาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วยอยอย้อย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 อเร็วเร็วเร็วเออ
โอ้
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
เอา
ไม่ต้องหวางนอนนานหรอกน้ำมันไหลยัน เอาตึงไปดอกเอาตึงโอ้โหยัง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 
ของปลาเบิร์ดโดดมั้ง เอาโดดดู
ยังเว้ย
โอ้ยอย่างหลายตัวนู่นมีแต่ตัวใหญ่เอ้า โอ้ฝูงนี่
ได้เท่าของตะวีละ ไม่น้อยหน้าตะวีอะ ถ้าคุยกันสนุกกับไม้มองนี่
ครับ
มองนั่นน่ะ ขยอย้ายเงี้ยตึกได้
นี่เครื่องงานแบบนี้ก็สบายพี่น้อง
ใช่ไม่เหนื่อยเยอะด้วย
โอ้เมื่อยพี่น้อง
หาทักอัน
ไปหา
เอาเชือกมาแค่นั้นเอง
เย็นนี้มาทำอะไรพวกนี้ได้อ้าวอ้าวโดดโดด โดด
เงียบป้ารอบนี้มันเงียบเลยโอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ไปหมด โอ้
นี่ไอ้นี่พี่มันโอ้ยโดดไปแล้ว นี่พี่มันไม่มีเอาพี่มันอยู่นี่ โดดโดดโดด โดด
เอาโดดแล้วโดดแล้
โอ้โห
ว
นี่หมาก็นองมันเนาะ
รุ่นเล็กครับรอบนี้รุ่นเล็ก
พี่มันก็ไม่มีมีก็นอง
น้องมันมา
นองมันมา
วางไม่ดีอะสาวใหม่
เดี๋ยว มันนี่ปลาไอ้ปลาไม่ใช่ปลาจริง
เอาโดดแล้
เอาโดดแล้วแรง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 เอา
ว
โอ้ยล้ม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 
ลม เอา ล้างไว้ล้างไว้
จับไว้จับไว้ล้างไว้ล้างไว้
โอ้ยทรมานเนอะเรา ลมแรงจริงเลย
ล้างไว้ล้างไว้
มือไม้หันยกพี่น้อง
เอาโดดโดดโดด
เอาโดดโชว์โดดโชว์ข้างนี้โดดโชว์
โดดโดด
เอาโดดแล้ว
ตัวติดตัว
3 ตัว 4 ตัว โอ้ย5 ตัว 6 ตัวพูด
ตัว เพิ่มเลย ให้ยอมแพ้ตะวีนะยอเอา เยอะ
หันหันหันก่อนหันก่อน เออหันก่อนเอาวาง
ได้แล้วได้แล้วพัว นี่ป่าพี่ป่าพี่มึงนี่เองไงเอาทีมกูมากูไม่ลืม
โอ้โดดแล้วโอ้ต่างคนต่างโดด
ยังไม่ยัง ยังไม่ยัง
โอ้ยเหลือตัวหนึ่ง ป่าเหลือไหม ป่าเป็น
เดี๋ยวตัวเดียวเหมือนกัน
อ่า
เอาไป ไป หาพักพวกมา
สาวเราดันมาจับข้างล่างก่อนสิ
ดีเองป้า นำมาเด้อมาเลย
โดดแล้วโดด
เดี๋ยวมันน่ะ
เหลือ
โอ้เฮิมนะถ้าเป็นปลาโตนะมึงเอ้ย
เอาฝั่งนู้น
เอาเฮิม
ลมแรงเลยนะ หึมไหมหึม
ถึงแล้ว ทะลุ
มันรู้ ยังมั่ง
เหลือสองตัว
อยากคนละสองตัว
ม้วนก่อนม้วนก่อน
เอาโดด
เอาโดดโดดโดด
โอ้ยไม่มีตัวมีตัวเดียว
มี
มีตัวเดียว
เอา จะไม่ได้ปิ้น <laughs> ปิ้นออกจากมือ
เขาจะพันไปทางไร่พายบ้านเราหรือเปล่านะน้ำนะ
ก็ผู้ใหญ่จากตะวันบอกว่าไหลเจ้าพาย ทุกวันก่อนไหลวันนี้ยุบไปแล้ว เขาจะปิด มาตั้งนี้ไงแต่มันก็ไม่จริงจังเลยเนี่ย แต่ไหลเจ้าพายมาบ้านเราก็ยุบเด้อ
โอ้โดดแล้ว โดดแล้ว
โอ้ยไป เบิด
ทั้งสองตัวเนี่ยไปเยอะอยู่
<laughs> เหลือสองตัวไปหมดแล้ว
ตอนเราจะลุกขึ้นมาได้
อ่ะตรงนี้มันเป็นกำไงป่ะข้างหน้าเรานี่
เนี่ย
เออ
กำอยู่นี่ ที่เขารอมาหนู
เออ
แล้วก็จากตรงห่างนั้นไม่ได้แล้วพ่อขายไปแล้วหมัวก็ไปขายปลาที่บ้านนะ
โอ้ได้หลายอยู่ด้วยเหรอ
ได้เท่านี้
ตัวโตอ่ะ
ที่โยกกันใจดูอะไรว่าไม่ใจนานแล้วถ้ายกเนี่ยถ้ามันมีรูมันคงร่วง <laughs> ยกดูรู้ เอาโดด
ฮึม นั่นน่ะ
รู้ตีมันนะ รู้ไหม
เท่าปลาซิวเลยเด้อ อะไรตัวหน่อยเดียวออกไปได้ อ้าวมึงเด็กไปล้มตีไปแล้วเด้อ ดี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 กว่าเรากูหลมมันงัดเงินน่ะ
คือเงียบแท้ล่ะ
เออ เงียบไปแล้ว
โอ
อ้าวได้ตัวห้นึง
หางานตัวนึง
มันตอดกินขี้ตะไคร่
เออ
โดดเรา
ดึงตัวโตมาด้วย
เอามีตัวโตมาอยู่
ตัวโตมีตัวโตมี สองตัวสามตัวเอา
เอาล้ม
เอา
ห้าตัว
ใช่
ห้าตัว เอาฝั่งนู้นห้าไหม
เอาเอา
เอาปิวมดปิว
เอา เอา
เอาฝั่งนู้นงัดแล้วโดด
โดดโดด โดด
เงียบซะละ เออ
เอาหัวหมดเลยอะ
เอา
เวลาเขาโยกก็ติดดีแท้
เปลี่ยน
มันเป็นมวยแทนพี่น้อง
เอาโดดแล้วโดดแล้ว
เอาโดด
ถึง
โดดแล้วโอ้โห
สองตัว
หลายตัวอยู่3
ตัว
4ต้องตัวนี้นี่ตัวเบลอเลย ขึ้นเหยียบเทแล้ว
ร้านเจ้าของยกให้ติดดีด้วย เงียบ
โอ้โห
เหลือตัวเดียวนะทั้งหมดสองตัว
2
สาม
เหลือ3ตัว
คนซื้อเขาไม่เอาว่างั้นนะครบอย่างอ่ะ
นี
นี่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 ยอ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 
่
มาแล้วมาแล้ว
ดูงามพี่น้องปลาครับ
เอาอะไรดึงดึงเอา
โอ้
โอ้โห
โอ้โดดแล้ว
ไอตัวนี้แล้วมันนี่
สองในตัวหัวเสียบเลยตึงดึงอ่ะ
ไม่ยอมมากันนะ ตัวแดงมันไม่ไปแล้วเจ้า
ต้องเอามันออก
นู่น ดึงไปมันนั่นตกไปแล้วนอก ท้องตัว
ปากกระดี
โดดไป ถึงแล้วถึงแล้วถึง
นุ้
นู่นแน่
แล้ว
ย
เจ๋งจริง
โอ้
นั่น
หลายตัวอยู่
นั่น ไอ้ปากนี่มั่ง
เอาฝั่งนี้มั่งเอ้า โดด
โอ๊ต
โดดดูสิโดด
ไม่มี มีแค่ลูกมัน
ลวงหมดแล้ว
เงียบจ้ะ
โดดแล้วนะตัวหนึ่งสอง
ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้
โดดไปโดดมาอย่างนี้
นะ ที่สอนงาไปดูนะมันเย็บไปได้อะมัดไว้อยู่นะ มาวันนี้นะคอยพ่อได้เขา
<laughs> มาเจ้าของไปบ่ได้ทีโอ้โดดแล้วมาแล้วสาม
สามแม่
เตะโอ้หลายตัวอยู่
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ยเป็น10
ลูกมันไปหมดแล้ว
เหลือแต่แม่มาละ
มันไม่มี ลูกมันไม่มีพ่อแป๊บแล้วเนี่ย
เอาแม่ล้วนๆแล้วทีนี้ เอาฝั่งนู้นบ้าง เอาโชว์ป้าเบิร์ดที่ให้เกิน10เด้อ
ได้ให้นอนหน้ากันนะ
เงียบ
ไม่เงียบไม่เงียบ ไม่เงียบเว้ย
โอ้เป็น10เลยนั่น
ทัดเล็กเกินออกแก
แต่เลขศูนย์ออกตวง ไหลประพายต้องรอนู่นแหละน้ำแห้งอะไรเนี่ย โดดแล้ว นั่นหลายตัวอยู่เอา ห้าหก
หลายตัวอยู่
หกตัว เจ็ดตัว <laughs> ฝั่งนี้ได้หกเจ็ดตัวนะ
เออ
เอาอย่าหน่อยหนาเพิ่นเด้อ
เอาเยอะหน่อยนะเอาเยอะหน่อยนะ
เอ้ยไม่ให้มันน้อยนาสิ เอาโดด แปลกเนินนะทิพยกแต่รถมันควัก ควัก มันไม่ชอบให้ตะวียกแต่ก็มั่งนะ ว่าเขาคิดดีว่าเขาคิดดีว่าเนี่ย
เอามาแล้ว
ทำให้ด่างมา
โดดแล้ว
ตัวก็เกี่ยวแต่ทำให้ด่างมา ถ้าไม่ใส่โถนะบอก
ใช่โตมันติดหูมันดังภาพมาเมื่อกี้เนี่ย
ควบ เออ ไม่ด่างมาเลย
มันอยู่ตรงหูยอพอดีมันดิ้นลงมา โอ้ยฝั่งนู้นน้อยหน้าแล้ว
เออ เจ้าของก็หัวเราะบอกกระติดดียกอะไร <laughs> มาบ่ยันบ่ยัน
เอาหมดแล้วทุกวันนี้เอาหมดแล้ว
ใช่ทุกวันเลยอะไรมาข้างเนี่ยเอาหมด
โอ้โดดแล้วโอ้ยโดดข้ามไปเสย
โอ้ยตัวนั้นน้อยว่ะ
เหลือมันน่ะเหลือ
เหลือ
โอ้ยสามตัวพุ่น
หมอโยกออกจากขา
โอ้ยโดดแล้ว
โอ้ยตัวนั้นตัวที่โดดไปจากป่าเนี่ยนะตัวโตงั้นนะ <laughs> โอ้ยออกหมดเลย
ผลงานมันนี่พี่น้อง เราได้ไปยกมอง นาทิพย์ก็บ่ได้ปลาแล้วครับวันนี้ ประมาณ 2-3 โลนะครับผมตัวก็งามครับ2 เส้นครึ่ง ครับ เบิดแห้งพี่น้องครับครับไปแปบกับตัว นี่ตัวใหญ่ๆครับ อีแปบ นะครับผม ไปแล้วพี่น้องครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม